ออกงานได้ใส่ทำบุญได้ค่ะ รุ่นนี้ผ้านิ่มใส่สบาย น้องจะเป็นงานซับในนะคะ จะแบบว่าเล่นแสงเล่นสีนิดนึงตัวเองจ๋าลายสวยมาก จะเป็นงานปักดอกใหญ่นะคะ รุ่นนี้มีซับในให้ทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ อกหน้าผ้าสี่สองค่ะเต็งจ๋ารุ่นนี้นะ แมทง่ายค่ะ แมทกับผ้าไหมหรือกับกางเกงยีนกางเกงผ้าเราได้เลยนะคะ ผ้านิ่มใส่สบายไม่อับเหงื่อไม่อมเหงื่อค่ะ รุ่นนี้น้องจะเป็นงานทรงแขนยาวนะคะ เป็นลายเข้าใหม่เปิดศักราชใหม่ตัวเองจ๋านะคะ เดี๋ยวน้องไล่สีให้มีสีดำ สีชมพูนะคะ สีขาว อ่ะ และสีฟ้านะคะ สีฟ้าลายสวยมากคุณน้าจ๋า ใครจะกดจะเก็บเชียร์กดเชียร์เก็บเลยนะคะ กระดุมหน้าสวมใส่ง่ายสะดวกค่ะ มีซับในให้ด้วยเดี๋ยวแม่ค้าเอาให้ดู นี้เลยนะคะ ลายสวยนะคะ เล่นแสงเล่นสีแม่ นี่ ลายเข้าใหม่ค่ะทุกท่านจ๋าเหมาๆนะคะ ราคาเดิมราคาเดียวเดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นช่องทางติดต่อพร้อมกับราคาให้นะคะ